สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อเร็วๆนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตรวจติดตามความก้าวหน้าการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการงบพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วย หนึ่ง ส่งเสริมกลุ่มอาชีพการเลี้ยงปลาทับทิมในกระชังที่หมู่ที่สามตำบลสะกอมอำเภอจะนะมีความก้าวหน้าคิดเป็นร้อยละ หกสิบห้า สอง ส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงเป็ดไข่และแปรรูปที่หมู่ที่สองตำบลสะกอมอำเภอจะนะมีความก้าวหน้าคิดเป็นร้อยละ หกสิบห้า สาม ปรับปรุงโรงเรียนตาดีกาบ้านบ่อโชนหมู่ที่เจ็ดตำบลสะกอมอำเภอจะนะมีความก้าวหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และในวันเดียวกันนี้ได้ไปตรวจติดตามความก้าวหน้าการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการเกษตรผสมผสานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำบลสะกอมอำเภอจะนะมีความก้าวหน้าคิดเป็นร้อยละ หกสิบห้า ณ ตำบลสะกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาและนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ